ที่นี่คนเฮานี่ถ้าเขามาถึงจุดนี้แล้วคือมันมีศรัทธาที่เต็มเปี่ยมแล้ว ศรัทธานี่เป็นตัวนำที่ดีที่สุด คือเฮามีความเชื่อ ถ้าแม่นเครื่องยนต์กลไกก็เหมือนกับหัวจักรรถไฟ นะ หัวจักรรถไฟมันขับเคลื่อนไปได้มันบ่ได้ไปแต่ซื่อ มันสิดึงลูกของมันไป บางที่เป็นสิบเป็นเศร้าโบกี้มันก็สามารถขับเคลื่อนไปได้ ศรัทธาคือกันคล้ายๆนั่นล่ะ มันสิลากไป ถ้ามันมีความเชื่อแล้วมันเฮ็ดได้เบิด จังหมู่เฮานี่ถือว่าก้าว ผ่าน คำว่าศรัทธาคือมีความเชื่อเต็มเปี่ยม มาก่อนหมู่ทำก่อนหมู่ภาคเพียรก่อนหมู่ ซึ่งจุดใหญ่ของพระพุทธศาสนา ที่ที่ทำให้ชีวิตจิตใจของเฮาสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดคือจุดนี้ได้ไหมออก จุดเข้ามาปฏิบัติกายวาจาใจตัวเองนี่ นี่จุดนี่ เป็นจุดใหญ่ที่สุดที่สิได้ประโยชน์กับชีวิตจิตใจของเฮา หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น เพิ่นเว้าแบบกว้างๆแต่ย่นย่อลงมาให้เหมาะสม กับภาวะหน้าที่ของพวกเฮา มีหยังแหน่ หนึ่งคือการให้ทาน สองคือการรักษาศีลคือการควบคุมกายวาจาใจให้ตัวเองอยู่ในกรอบของศีลของธรรม สามคือภาวนาคือการพัฒนาจิตใจตัวเองให้มันสูงขึ้น หลักใหญ่ๆมันอยู่แค่นี้ เรื่องให้ทาน อาตมาสิบ่เว้า เพราะญาติโยมแต่ละผู้แต่ละคนเฮ็ดอยู่แล้วทำอยู่แล้วมีปัญญาอยู่ระดับหนึ่ง ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นฉลาดในการให้ความรู้เรื่องการให้ทานกะ เว้ามาโดนนาน หมู่เฮาก็เกิดความฉลาดความเข้าใจในการให้ตรงนี้ อาตมาสิมาเว้าตอนกลาง แต่ตัวสุดท้าย ตัวกลางคือหยังคือการมีศีล หลายคนที่ถ้าเว้ามาเรื่องนี้แล้วมันอึดอัด คำว่าศีลนี่คือกรอบในการใช้ชีวิตที่เหมาะสม สิ่งที่เฮาท่องเฮาจำได้คือศีลห้า ผู้มีกำลังใจแน่ก็คือศีลแปด ถ้าตั้งตัวนี้ขึ้นมายามใดเหมือนกับบังคับตัวเองเหมือนกับกรอบตัวเองมันแคบเข้า สิเฮ็ดสิทำอิหยังมันก็ยาก เหมือนกับพระมาบวชใหม่ๆเด้อ การเป็นฆราวาสญาติโยมเสียที่ทำอิหยังก็ง่าย แต่พอเขามาบวชปุ๊บเนี่ยเหมือนกับกดดันตัวเอง มันมีกรอบ ในการใช้ชีวิตคือการที่มีศีล แต่ที่จริงๆแล้ว ชีวิตของพวกเราทั้งหลายนี่ ที่เราอยู่ได้สะดวกสบาย มีชีวิตที่ร่มเย็นอยู่ระดับหนึ่งนี่ คือเรามีศีลนี่พี่น้อง ญาติโยมเราเข้าใจตรงนี้ เพียงแต่มันสิละเอียดส่ำใด พัฒนาตัวเองได้ส่ำใด ถ้าเราบ่คิดเห็นคำว่าศีล ซึ่งเป็นสิ่งที่เรากล่าวเราเว้าอยู่เรื่อย แต่บ่เคยสนใจว่าควรจะเฮ็ดควรจะทำจั่งใดนี่ เราเข้าใจเพียงภาษา เพียงขนบธรรมเนียมประเพณี ถามว่าดีบ่มันก็ดีได้ระดับมันนั่นล่ะ แต่มันบ่ยกระดับชีวิตจิตใจของเราให้มันสูงขึ้นได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ ให้เกิดชีวิตที่ร่มเย็นนี่ เราต้องพิจารณาเห็น มองจนเข้าใจทั้งเหตุและผล จิตใจของเราถ้าเกิดการระมัดระวังสำรวม บ่ให้กายวาจาให้มันผิดศีลนี่ มันสิยกระดับของมันโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราบ่เข้าใจนี่ เราก็เพียงว่าเพียงกล่าวไปตามครูบาอาจารย์จั่งซั้น